สวัสดีครับ ผมเติม เพ็ชรน้ำแดงครับ อาชีพขับรถรับจ้างแท็กซี่มิเตอร์ กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็จะมารายงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องติดตามการประกาศในราชกิจจานุเบกษา 9 ปีไปเป็น 12 ปีนะครับ ก็ต้องขอยกสุภาษิตไว้คำหนึ่งนะครับว่า ความล่าช้าคือความ อายุติธรรม นะครับ เราติดตามกันมาเป็น หลายเดือนนะครับ อันนี้ก็วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม 2563 ซึ่งก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่สำหรับผมเองนั้นก็พยายามหาข้อมูลนะครับ ติดตามเรื่องนี้อยู่อย่างกระชั้นชิดนะครับ เพราะเป็นผู้ประกอบในอาชีพ ถึงแม้จะไม่มีรถเป็นของตัวเอง นะครับด้วยเหตุผลการคิดต้นทุน ที่ยังไม่เป็นธรรมอยู่ นะครับ ก็ติดตามให้กับคนในอาชีพ ดูแลให้กับคนในอาชีพอยู่นะครับ ทุกวันนะครับ ก็พยายามค้นหาวิธีการลดค่าใช้จ่ายหาข้อมูล เพราะในแต่ละวันนั้นผมต้อง เข้าไปในเว็บไซต์ ราชกิจจาเพื่อจะดู การประกาศนะครับ เพราะว่าติดตามทวงถามทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม สำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีหรือกฤษฎีกานี้ก็จะบอกว่า ประชุมแล้ว เรื่องส่งไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับ ก็สรุปว่ารอขั้นตอนการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ไปหาวิธีการนะครับ แต่ก็บังเอิญในเครื่องของผมเนี่ย ซึ่งใช้เป็นเครื่องของหัวเว่ยนะครับหัวเว่ย เขามีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งซึ่งผมบอกตรงว่าไม่ค่อยชอบมากนะครับ เพราะเป็นโปรแกรมที่ติดตาม การทำงานของผม จะเก็บข้อมูลของผม ซึ่งผมเองผมไม่ชอบนะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับที่ประธานาธิบดี อเมริกาทราบว่า ระบบน่าจะเป็นระบบข้อมูลการเครือข่าย ของหัวเว่ยนี่มีปัญหา ในเรื่องการจารกรรม เรื่องการสปายข้อมูลอะไรพวกนี้ ผมบอกตรงผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบ เพราะว่าบางเรื่องนี้ผมก็ ไม่จำเป็นผมต้องเปิดเผย ไม่จำเป็นผมต้อง บอกข้อมูลให้กับทาง เครือข่ายหรืออะไรครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากจนเกินไปนะครับ ผมเองบอกว่า รู้สึกจะไม่ค่อยชอบ ระบบการติดตามแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็เรียนไปถึงเครือข่าย ที่ท่านใช้อยู่นะครับ ว่าท่านลองดูนะครับว่าเขาต้องการสปายข้อมูลต้องการจะติดตามหรือไม่แต่สำหรับผมเองนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับ ก็จึงหลีกเลี่ยงนะครับ การโพสต์การอะไรพอสมควรนะครับ ยกเว้นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องสาธารณะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเรานี้ก็ยัง ติดตามให้อยู่นะครับ แต่ว่าบางเรื่องก็ จะไม่เปิดเผยนะครับจะไม่เปิดเผย แล้วก็จะน้อยมากนะครับที่จะ ทำในของระดับโซเชียลมีเดียยกเว้น YouTube นะครับซึ่งผมคิดว่าผมมีความจำเป็นที่จะต้อง แสดงตนรายงานตนนะครับว่า ในเติม เพ็ชรน้ำแดงนี้มีจริงนะครับและก็ทำจริงนะครับอิงข้อกฎหมาย ทุกคำพูดนะครับ สามารถนำไปพิสูจน์เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นตัวของกฎหมายได้นะครับจะไม่ใช้วิธีการหลักการบริหารหรือการคาดคะเน ทุกสิ่งนี้จะมาจากข้อกฎหมายทั้งหมด จะอ้างอิงข้อกฎหมายทั้งหมด อะไรที่ ไม่ใช่ข้อกฎหมายแล้ว ก็จะทำให้ผมล่าช้า บ้างในด้านการข่าวสารก็คือจะไม่มีการคาดเดา นะครับจะไม่มีการคาดเดาเพราะว่ากฎหมายนี้มันไม่สามารถจะคาดเดากันได้นะครับก็เพราะว่ากฎหมายของเรานี่เป็น ตามลายลักษณ์อักษรนะครับตามลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรว่ายังไงก็ว่าไปตามนั้นผิดถูกก็ว่าไปตามนั้น เพราะเรื่องในสัปดาห์นี้เรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ร่างกฎกระทรวงที่ จะทำให้รถส่วนบุคคลรับจ้างได้โดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผมเองนี้ก็คือคัดค้านนะครับเป็นไปตามแนวทางของ สมาคมผู้ ประกอบวิชาชีพขับรถรับจ้างสาธารณะ ของสมาคมท่านวรพลแกมขุนทศนะครับซึ่งท่านได้ทำเรื่องนี้อยู่ ผมขอภาวนาตัวเองว่าก็รู้สึกว่าชื่นชม ในการทำงานของท่านนะครับมีหลักการและเหตุผล ที่ค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีกับอาชีพของพวกเราอย่างมากนะครับ บางเรื่องก็อยากจะให้พวกเราว่าอย่าไปมีทิฐินะครับใครเป็นผู้นำใครเป็นคนดูว่าเนื้อหาสาระนั้นเขาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมผลประโยชน์ของเราได้บ้าง ผลประโยชน์ของประเทศชาติได้การปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติตามกฎหมายถือว่าเป็นทุกคนต้องปฏิบัติถูกแล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพไรเพราะฉะนั้นการที่เขากระทำไปโดยการอ้างอิงของข้อกฎหมายถือว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับสำหรับผมเองก็ ติดตามและก็พยายามสนับสนุนข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านนะครับเพราะว่าท่านก็เท่าที่ไปพูดคุยนะครับเท่าที่ไปพูดคุยก็ท่านมีข้อมูลเชิงลึกเยอะและก็กล้าแสดงออกเยอะซึ่งผมบอกตรงว่าผมชื่นชมนะครับเพราะบางเรื่องผมก็ ไม่รู้ข้อมูลแต่ว่า ก็จะพยายามมาเสาะหานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลของท่านนี้หนักแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ร่างกฎกระทรวงเรื่องการอนุญาตให้รถส่วนบุคคลรับจ้างโดยผ่านแอปพลิเคชันได้นี้นะครับโดยภาพรวมผมคิดว่า มีผลเสียหายต่อในการประกอบอาชีพซึ่งพวกเราที่ภาวนาตนประพฤติตนทำอย่างนี้ทุกวันมาเป็น หลายหลายปีแล้วเป็น5ปีเป็น10ปีเป็น20ปีแล้วได้ถือว่าเป็นผู้ประกอบอาชีพที่มีความอดทนรักในอาชีพนี้รักในอาชีพบริการและก็ต้องการให้อาชีพนี้คงอยู่ต่อไปผมอยากจะเรียนย้ำว่าสิ่งที่ท่านคิดนั้นถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วเพราะว่าอาชีพเราอาชีพแท็กซี่มิเตอร์นะครับเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้น และก็ง่ายต่อการในการเข้ามาจริงอยู่ครับการง่ายต่อการเข้ามาในประกอบอาชีพก็ทำให้คนในอาชีพต่างๆเนี่ยเข้ามาในอาชีพนี้เข้ามาบางคนก็เข้ามาบ่อนทำลายบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับแต่ก็เท่าที่ดูข้อมูลกฎหมายตอนนี้เราก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการสกัดกั้นนะครับในการ ติดตามผลการกระทบของอาชีพนี้ได้หลายตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ตอนนี้ก็คือระเบียบนะครับของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับเรื่อง ให้รางวัลนะครับแก่ผู้ที่สามารถชี้เบาะแสผู้ที่กระทำผิดตามกฎหมายพรบรถยนต์และพรบขนส่งนี้ครับซึ่งจะมีหลักเกณฑ์วิธีการตัวนี้ซึ่งเท่าที่ผมดูนี้ก็ มาเป็นตัวช่วยนะครับมาเป็นตัวช่วยให้ผู้ที่ประกอบอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายนี่นะครับ สามารถที่จะช่วยกันดูแล แนะนำในสิ่งที่ผิดถ้าหากว่าเขายังฝ่าฝืนก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสเหล่านี้นะครับไปที่กรมการขนส่งทางบกซึ่งกรมการขนส่งทางบกเขาก็จะมีระเบียบเป็นข้อกฎหมายแล้วนะครับเป็นข้อกฎหมายแล้วและก็ในเชิงของข้าราชการตำรวจก็เขาก็ได้ทำอยู่นะครับซึ่งเราในผู้ประกอบอาชีพซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบตัวนี้ก็สามารถที่จะชี้เบาะแสได้ซึ่งต่อไปนี้ผมก็อาจจะมีการสัมมนาในกลุ่มของเล็กๆนะครับเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อสแกน ว่าใครบ้างที่กระทำผิดในอาชีพนี้เราก็ได้มาว่ากันว่าคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับคุณจะมารัดเอาเปรียบต่อไปในอาชีพของพวกเรานี้เราก็คงจะไม่ยอมแล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูนี่ท่านก็ ทำทุกรูปนะครับทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มทุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มทุนขนาดใหญ่นะคิดว่ากำลังมีเพื่อนบางคนที่บอกว่าคนรวยกำลังจะ มาแสวงหาคู่แข่งเป็นคู่แข่งของคนจนนะครับจริงๆครับจริงๆอันนี้จริงๆถ้าที่ผมดูก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องช่วยกันสกัดกั้นช่วยกันดูแลเพราะฉะนั้นพวกเราที่ประกอบอาชีพนี้เป็นแสนคันก็เราต้องช่วยกันดูแลนะครับเพื่อรักษาและผลประโยชน์ของปกป้องของพวกเราและประการสำคัญอยากจะบอกในคลิปนี้ว่าการที่จะต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่ของพวกเราได้นี้นะครับเท่าที่ผมวิเคราะห์แล้วก็คือคำพูดที่ว่าข้อกฎหมายที่ว่าห้ามปฏิเสธผู้โดยสารยังมีผลจริงและก็ยังใช้บังคับอยู่และยังเป็นผลประโยชน์กับอาชีพนะครับเมื่อท่านประกอบอาชีพนี้ภาวนาตัวนี้แล้วท่านจะต้องไม่ปฏิเสธผู้โดยสารนะครับโดยยกเว้นเงื่อนไขที่ว่าการประกอบอาชีพนั้นจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงต่อชีวิตอันนี้ท่านสามารถปฏิเสธได้แต่ว่าท่านต้องให้หลักการและเหตุผลนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เรียกไปให้รายงานตัวท่านต้องไปนะครับว่าท่าน ปฏิเสธผู้โดยสารนี้เป็นเพราะอะไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลางวันไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องปฏิเสธแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่ยังมีเหตุผลในเรื่องการปฏิเสธเรื่องการคิดต้นทุนท่านก็ต้องมาร่วมงานกับผมนะครับมาร่วมมือกับผมเพราะมันมีการคิดคอร์สการลงทุนที่กรมการขนส่งยังใช้หลักการที่ผิดอยู่นะครับผมก็เพียงแต่ว่ามันเป็นความผิดนะครับที่จะต้องไป หาทางออกกันนะครับว่าใครคิดถูกคิดผิดกันแน่ตามที่ผมมีข้อมูลว่ากรมการขนส่งคิดผิด แน่นอนแล้วนะครับแต่จะให้ชัดเจนก็คงจะต้องใช้พิสูจน์กันในชั้นศาลเพราะนั้นคนในอาชีพเนี่ยจะต้องมาสนับสนุนในความคิดของผม เพราะเขาคิดไปวันหนึ่งประมาณ300กว่าบาทซึ่งเป็นการคิดต้นทุนตามใบอนุญาตซึ่งตอนนี้ใบอนุญาตมีกำหนดอายุ9ปี นะครับแต่ถึงแม้จะมีใบอนุญาตกำหนด9ปีแต่หลักการคิดของผมเนี่ยผมหลักการคิดตามประมวลรัชดากรคือกฎหมายภาษีเลยผมปฏิบัติตามกฎหมายภาษีเลยนะครับก็คือคิดคอร์สการลงทุนแค่5ปีนะครับและสิ่งที่ยืนยันในความคิดของผมก็คือว่าในการเช่ารถของส่วนราชการทั้งหมดก็คิดหลักการลงทุนแค่5ปีเช่นเดียวกันนะครับผมมีหลักฐานเชื่อแน่ได้ว่า แนวความคิดของผมนี้คือเราอ้างอิงข้อกฎหมายต้องชัดเจนและก็ปฏิบัติตรวจสอบได้แต่ว่าเราต้องใช้คนจำนวนมากมาสนับสนุนแนวคิดผมอยู่นะครับก็อยากให้มารบกวนให้มาแชร์กันเยอะๆนะครับขอผมอาจจะสาระนี่อาจจะหนักหัวหน่อยเพราะมันเป็นข้อกฎหมายแต่ว่าท่านต้องเข้าใจนะครับและท่านต้องมาติดตามผมเพราะว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับที่ท่านต้องรู้กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นจะไปปล่อยให้คนที่รู้กฎหมายและมาฉวยโอกาสนี้ก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ขอ อวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับก็ประกอบอาชีพด้วยความขยันอดทนนะครับตอนนี้ต้องใช้ความขยันอดทนผมเองนี่ออกจากบ้านประมาณ 3:20 นะครับแล้วก็ลุยไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้ พอมีได้แค่ค่าใช้จ่ายค่าเชื้อเพลิงและก็ค่าอาหารสำหรับการเลี้ยงครอบครัวนั้น ยากมากครับยากมากต้องอดทนนะครับอดทนและเรามาร่วมกันนะครับมาร่วมกันในการประกอบอาชีพโดยเฉพาะการติดตามผมรับรองครับ ดีขึ้น แน่นอนนะครับดีขึ้นแน่นอนเพราะเรามีข้อกฎหมาย รองรับให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามาตามผมก็แล้วกันเพราะผมศึกษาข้อกฎหมายหลายสิบพระราชบัญญัตินะ40-50 พระราชบัญญัตินะครับ เรามีทางแน่นอนครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ